อาจารย์มองว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะได้โหวตคุณพิธาหรือเปล่าฮะ
จริงๆไม่มีใครรู้นะครับจริงๆมันมีมีสองปัจจัย
ครับ อืม
ปัจจัยแรกคือในสภาเอง ที่ยังต้องคุยกันเรื่องญัตตินะฮะ
ครับ
แล้วก็ปัจจัยที่สองคือพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ยกระดับความปลอดภัย
อืม
บริเวณศาลสูงสุดนะฮะก็มีกองร้อยควบคุมฝูงชนมีอะไรต่างๆก็ก็เป็นไปได้ว่าจะมีคำวินิจฉัยที่ทำให้
ใช่ครับ
ที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะเพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่าจะได้จะได้โหวตไหมเนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าการเมืองไทยเนี่ยผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่ามันมันไม่เป็นไปตาม
ครับ
การคาดหมายด้วยเหตุผลนะมัน
อา
มันมีปัจจัยแทรกซ้อนเยอะนะฮะ
ครับ ครับ ถ้าเอาอย่างงี้ ถ้าในมุมอาจารย์เนี่ย มุมอาจารย์คิดว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นญัตติไหมอาจารย์ เพราะว่าเขาเถียงกันเยอะมากเลยประเด็นเนี้ย
เออถามว่าเป็นญัตติไหมมันต้องถามว่าจะตีความญัตติกว้างแคบขนาดไหนคือถ้าถ้าใช้ศัพท์ทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นญัตติไหมเป็นนะครับ
ครับ
แต่ถามว่าเป็นญัตติที่อยู่ในในข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ดไหมไม่เป็น
อืม
นะฮะคือคือคำว่าญัตติเนี่ยมันมันมีความหมายเฉพาะกว่านั้นในในตรงนี้นะครับเพราะว่า
อื ม อืม
เอ่ออย่างในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเห็นเลยว่า บางคำในการพวก บางอย่างเนี่ยเขาจะใช้คำว่าให้เสนอเป็นญัตตินะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่อันนี้ถ้าพูดถึงตัวภาษานะเอาเอาไปดูนะครับ
อือ ๆ ๆใช่ ๆใช่ครับ
ยังยังไม่รวม
อืม
หลักการ พิจารณาอื่นๆอีกนะครับเช่นเมื่อมีข้อสงสัยในการตีความนะครับระหว่างการตีความให้มีผลไปสู่ การปิดตายกับมีผลให้กฎหมายนั้นมันใช้บังคับได้เนี่ยมันต้องตีความให้กระบวนการเนี่ยมันใช้บังคับได้มากกว่านะครับคือให้มันสอดคล้องกับสามัญสำนึกว่าพยายามตีความให้มันให้มันใช้ได้นะแล้วก็
ครับ อืม ครับ อืม
อย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย เอ่ออันข้อสี่สิบเอ็ดนี่เป็นข้อบังคับการประชุมที่
ครับ
รัฐสภาเป็นผู้ออกในขณะที่การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นทั้งสิทธิ์และหน้าที่ของ ของสมาชิกรัฐสภา ตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการจะเอา
อืม อืม
ข้อสี่สิบเอ็ด ของข้อบังคับเนี่ย มาจำกัดสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาเนี่ย มันไม่ควรตีความอย่างนั้นเพราะเท่ากับ เพราะเท่ากับแปลว่าข้อบังคับ
อืม
ที่ประชุมรัฐสภาที่ข้อบังคับของรัฐสภากับรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมีความสำคัญมีลำดับศักดิ์เท่าเทียมกันซึ่งซึ่งอันนี้เป็นการตีความที่ไม่ถูกต้องเลย
อืม ครับ อาจารย์ถ้าเราดูข้อความเนี่ยฮะ ในข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ คือมันมีหรือญัตติที่ประธานรัฐสภาจะอนุญาต แต่เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมคุยกับคุณหมอ แล้วก็ที่ประชุมวิปสามฝ่ายที่ออกข่าวมาวันนี้ก็คือ เอ่อ พรุ่งนี้เนี่ยต้องมาถกกัน แล้วถ้าสรุปไม่ได้เนี่ยต้องโหวตกัน ต้องลงมติกันว่าตกลงมาเป็นญัตติหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ แต่ไอ้ข้อความที่บอกว่า หรือญัตติที่ประธานรัฐสภาจะอนุญาต คำถามก็คือว่ามันมีโอกาสที่อาจจะไม่มีการลงมติไหมฮะ แล้วอาจารย์วันนอร์พูดเองเลยว่าผมอนุญาต อย่างเงี้ยอาจารย์มันเป็นไปได้ไหมฮะ
เอออะไรมันก็เป็นไปได้หมดนะครับคือถ้าเกิดคนเราตั้งใจจะตีความขนาดนั้นผมผมแก้นิดนึงก่อนนะไอ้เรื่องที่บอกว่าพยายามจะทำเป็นญัตติใหม่โดยการไปหาพรรคร่วมใหม่อีกหนึ่งเสียงแล้วก็แล้วก็เสนอให้ถือเป็นญัตติใหม่คือคือผมไม่เห็นด้วยนะครับเรื่องหนึ่งคือปัญหาของการใช้กฎหมายบ้านเรารวมทั้งรัฐธรรมนูญเนี่ยคือการพยายามตีความอะไรข้างๆคูๆนะครับคือคือศรีธนญชัยอ่ะแบบ
ครับ อือ ๆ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  ครับ อืม อา
หน้าไหว้หลังหลอกคือทุกคนก็รู้นี่มันญัตติเดิมเพียงแต่พอไปเอาอีกคนนึงมามาเสนอกลายเป็นญัตติใหม่ซึ่งคำถามผมคือมันเป็นญัตติใหม่ตรงไหนในเมื่อมันเป็นเรื่องเดิมคุณเสนอคนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ
เพราะคือคือเพราะเพราะทำอย่างนี้แหละการใช้กฎหมายบ้านเราจึงมีปัญหาตลอดกาลเพราะว่าเพราะว่ามันมันโกหกมัน
อือ ๆ ๆ
มันอะไรอ่ะจะใช้คำว่าตอแหลมันก็ไม่ได้นะแต่ว่าคือคือคือเราอะไรอ่ะ
<laughs> อาจารย์ใช้มาแล้ว <chuckles>
เรา เรากระล่อนปลิ้นปล้อนไปเรื่อยๆถ้าพูดอย่างนั้นนะครับคือคือเหมือนหลอกตัวเองมากกว่าคนทั้งโลกก็รู้แต่ว่าถ้าเกิดหลอกตัวเองตรงนี้แล้วทุกคนก็พร้อมที่จะยืนยันว่าอ๋อมันเป็นญัตติใหม่มันไม่เข้าสี่สิบเอ็ดซึ่งซึ่งไม่ใช่คือคือหนทางที่จะออกจากไอ้วัฒนธรรมการใช้กฎหมายอย่างนี้คือการพูดให้ชัดเจนเลยว่าอันนี้มัน
เออ อือๆ
เป็นญัตติมันไม่ใช่ญัตติตามข้อสี่สิบเอ็ดมันสามารถเสนอกลับเข้าไปได้เรื่อยๆเพื่อมันต้องตีความเพื่อป้องกันวิกฤตทางการเมืองไม่งั้นลองคิดดูนะครับ
อือ ๆ ๆ อืม ครับ
พรุ่งนี้บอกพิธาโหวตไม่ได้นะครับ
เออ
แล้วก็แล้วคราวนี้มันกลายเป็นวิกฤตการเมืองจะเกิดได้เร็วมากเพราะอะไรเสนอใครอีกกี่คนถ้าสวไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับมาไม่ได้สักคนเพราะฉะนั้นแป๊บเดียวโหวตกันไม่กี่ครั้งนายกคนนอกมาถึงแล้วนะครับคำถามคือเราเราจะตีความรัฐธรรมนูญให้มันเป็นอย่างนั้นหรอมันมันไม่ควรจะตีความอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้จริงแล้วแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหากับเรื่องวาระอื่นๆวาระการประชุมอื่นๆที่จะเข้ารัฐสภาอีกเป็นจำนวนมากเช่นการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและองค์กรอิสระอื่นๆ
อืม ครับ อืม ๆ อาใช่ๆ อืม อืม
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีตั้งแต่สูงสุดไปจนถึงไปจนถึงอันดับอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับคือถ้าเกิดตีความเป็นบรรทัดฐานครั้งนี้แล้วเนี่ยประเทศไทยเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญและวิกฤตการเมืองได้ง่ายมาก
อืม ครับ อืม โอ้ คือ เอา เอาอย่างงี้ ถ้าผม ผมแปลจากที่อาจารย์บอก คือถ้าสมมุติพรุ่งนี้เนี่ยตีความว่า เอา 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 เอาพูดภาษาชาวบ้านเลย เพื่อคุณผู้ชมจะได้เข้าใจกันง่าย ๆ ว่า สมมุติถ้าไม่ได้โหวตคุณพิธาเนี่ย อันนี้วุ่นวายแน่ใช่ไหมอาจารย์?
ใช่ครับเอ่อทีเนี้ยมันก็มาถึงที่ที่อาจารย์วันนอร์นะครับเอ่อคุณวันนอร์ทีนี้
อือ ๆ
จะผมพูดว่าไงในในข้อบังคับมันอนุญาตนะครับว่าถ้ารัฐสภาเอ่อรัฐประธานรัฐสภาอนุญาตก็สามารถเสนอได้ซึ่ง
อาๆ ครับ
ก็อาจจะเป็นเป็นอีกทางออกหนึ่งนะครับก็คือแทนที่จะตัดเอ่อแทนที่จะปล่อยให้พูดคุยกันถกเถียงกันเนี่ยก็คือให้ให้ชี้ขาดอนุญาตเลยก็ได้แต่นั่นแปลว่าอะไรนั่นก็แปลว่าเรายอมรับว่านี่คือญัตติที่เสนอซ้ำไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องเอา
อืม อืม
เอาภาระทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยไปฝากไว้กับประธานรัฐสภาคนเดียวครั้งนี้คุณวันนออนุญาตครั้งหน้าคุณวันนอไม่อนุญาตขึ้นมา
อา
ก็เดดล็อกอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นทางแก้ที่ยั่งยืนที่สุดคืออะไรคือการยืนยันว่า
อืม
มันมันต้องเสนอซ้ำได้จนกว่ามันจะจบสิ้นไปคือถ้าดูตัวอย่างจากต่างประเทศคือมันก็เจรจามันก็เสนอเจรจาเสนอกันบางทีเป็นปีจนกว่าจะสำเร็จมันมันไม่มีใครพยายามจะบีบคือของเราเนี่ยมันเป็นคือวิธีการใช้กฎหมายเรามันวิปริตนะฮะคือ
อือๆๆ อา ๆ ๆ อืม ครับ
คือในแง่หนึ่งเนี่ยสามเดือนตั้งรัฐบาลไม่ได้ นะครับ
อืม
ยืดเยื้อกันทุกทุกอย่างแต่พอถึงเวลาจะโหวตนายกกับใช้วิธีว่า เหมือนฟันฉับเดียวถ้าไม่ได้ปุ๊บคือ
อือๆ ๆๆ
เปลี่ยนเลยคือคือบทจะช้าก็ช้าจนมันผิดปกติจนคนตึงเครียดบทอยากจะให้มันฉับไว
<chuckles> ครับ เออ
รวดเร็วก็ก็ตัดจบเลยเขาก็ทำให้คนตึงเครียดเหมือนกันคือลักษณะนี้เทนชั่นทางการเมืองมันสูงนั่นนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไม
อืม
ความเสี่ยงความวุ่นวายทางการเมืองตอนนี้ทุกวันที่ผ่านไปเนี่ยความเสี่ยงเรื่องเรื่องประท้วงเรื่องความวุ่นวายใดๆเนี่ยมันถึงสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะอันนี้ต้องพูดหน่อยว่าคือคือผมผิดหวังเรื่องเรื่องญัตตินะครับเพราะว่า
ครับ อืม อือๆ ๆ อืม
พรรคเพื่อไทยเสนอ คุณวันนอร์เพราะว่าบอกว่ามีประสบการณ์คือคือบอกประธานต้องมีประสบการณ์ต้องแม่นยำระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆเลยเสนอเสนอผู้อาวุโสอย่างคุณวันนอร์สุดท้ายเราจะเห็นว่าอันนี้มันก็คือคือไปเอาอะไรอ่ะไปเอา
ครับ อือ ๆ
ข้าราชการแก่ๆคนไหนเขาก็เขาก็เขาก็มีวิธีการแก้ปัญหาเอ่ออะไรอย่างนี้คล้ายๆกันถ้าคุณไปดูในที่ประชุมพวกที่ประชุมหน่วยงานราชการต่างๆคือก็ปล่อยให้เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ฟันธงเดี๋ยวปล่อยให้คุยกันอีกสองชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มันก็กลายเป็นว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยมันก็มันก็มันก็คงจะ
ครับ อ๋อ อาๆก็เกิดขึ้น อือ ๆๆ
มันก็จะเกิดขึ้นถามไปบ่มเพาะตรงนั้นทำไมนี่ผมไม่ทราบ
อืม อะ อาจารย์ขออนุญาต เอ่อ พูดถึง อ่า ในแง่กฎหมายอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือการเดินเกมของพรรคก้าวไกลที่จะ อ่า ไม่ใช่จะล่ะ ยื่นไปแล้ว ยื่นแก้ สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์ สว ยกเลิกอำนาจ สว ในการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ในมุมก้าวไกลเมื่อวานผมคุยกับคุณไอติม ก็มองว่านี่จะเป็นหนทางที่ช่วยนะ ช่วย สว แล้วก็เป็นหนทางที่เป็นในแง่บวก ไม่ใช่เป็นแง่ลบสำหรับ สว ด้วยซ้ำ แต่ในมุมของพรรคอื่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทย เสรีรวมไทย หรือบางท่านใน แปด พรรคร่วมเนี่ย เขา เขามองว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่ก้าวไกลไป ไปยื่นแบบนี้ในภาวะที่กำลังต้องดีลกับ สว อย่างเงี้ย อาจารย์มองไงฮะเรื่องนี้
เออความเหมาะสมของแต่ละคนคงมีคงมี priority ไม่เท่ากันนะฮะ
ครับ
คือแต่ว่าถามว่าทำได้ไหมเอ่อ กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ต้องพึ่งฝ่ายบริหารมันพึ่งฝ่ายนิติบัญญัติแต่แม้กระนั้นเนี่ยมันก็มีความน่าปวดหัวนะครับอย่างเช่นต้องใช้เสียงทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านตอนนี้ตอนนี้เราไม่มีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีแต่สสแต่ว่ามันไม่มีฝ่ายคือคืออย่างเงี้ยมันมันก็จะต้องมีการตีความว่าเฮ้ยตกลงมันต้องใช้เสียงของกลุ่มไหนเท่าไหร่เราเรายังไม่มีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีแต่ฝ่ายเหมือนจะได้เป็น
ครับ อือ ๆ ๆๆ ครับ
กับฝ่ายที่เหมือนจะได้เป็นฝ่ายค้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือๆ ๆ ๆ ครับ
เออแล้วก็ยังมีเรื่องของของต้องไปผ่านศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าถ้ามีคนร้องอะไรเงี้ยถามว่า
อืม
ช้าไหมนะครับ ก็ มันก็คงจะดีเลย์ไปอีกเป็นเดือนนะครับแต่ว่าในสเกลของของช่วงเวลาต่างๆเนี่ยเอ่อเทียบกับถ้าเกิดบอกว่าแย่ที่สุดคือเสนอไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีหน้าแล้วปิดสวิตช์สวเนี่ยการปิดสวิตช์สวภายในอีก
อืม
สองสาม สัปดาห์เนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าช้านะครับเราก็อยู่ในสภาพที่เหมือนจะไม่มีรัฐบาลเนี่ยมาเท่าไหร่ฮะตั้งแต่
อ๋อ
หกสิบวันก่อน ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเอาเอาพูดจริงๆเราอยู่ในสภาวะที่
ครับ ก็สี่ เดือนแล้วครับ
อ่าสี่เดือนนะครับสี่เดือนที่ไม่มีใครตัดสินใจเลยจำได้ไหมฮะเวลามีปัญหาอะไร พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าอะไรฮะก็ไปรอรัฐบาลใหม่สิใช่ไหมคือคือไม่ทำงานแล้วคุณอนุทินก็พูดว่าไม่ทำงานแล้วก็คือก็ไปรอรัฐบาลใหม่เพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้เราอยู่ในสภาวะไม่มีรัฐบาล
อือๆ อืม
แบบเป็นทางการเนี่ยมาสี่เดือนแล้วยังไม่รวมว่าในความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ยเรามี
ครับ
เรามีรัฐบาลที่ไม่ทำงานมาเป็นปีแล้วด้วยซ้ำถามว่ารออีก สองสาม สัปดาห์มันจะเป็นอะไรนะฮะแต่อันนี้แน่นอน
อ๋อ
priority ทุกคนไม่เท่ากันอันนี้เราต้องเคารพว่า
อือๆ ๆ ๆ
เราว่าว่าความเห็นทุกคน
ครับๆ
แล้วแล้วแต่ความแล้วแล้วแต่ความเร่งด่วนนะ
อืมๆ ครับ เอางี้ ผมถามอาจารย์กรณีว่า อันนี้เรา เราคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าถ้าคุณพิธาโหวตไม่ผ่านอยู่ดี ได้โหวตด้วย แล้วโหวตไม่ผ่าน ไม่ถึง สามเจ็ดห้า เนี่ย เอ่อ โอเค เราชัดเจนแล้วแหละว่าจะถอยมาให้เพื่อไทยเป็นแกนนำ สมมุติยิ่งถ้าเกิดว่าคะแนนมันไม่ได้เพิ่มเยอะเนี่ยนะฮะ เพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ย อาจารย์มองว่าถ้าเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำ เสนอชื่อคุณเศรษฐา สมมติเอาตามที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกเนี่ย แล้วมีก้าวไกลอยู่เนี่ย ผ่านด่านสวไหมอาจารย์ หรือต้องเป็นสมการที่ไม่มีก้าวไกลอย่างเดียวแบบที่สวบางท่านบอก
ผมดูไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่านักการเมืองเนี่ยตอนนี้ก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งหรือผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาพูด เขาเขาพูดไม่เหมือนเดิมหมดนะมีเราไม่มีลุงเนี่ยหรือปิดอะไรไม่ร่วมกับลุงอะไรเนี่ยถึงถึงวันนี้ก็มีเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาจุดยืนตัวเองใหม่เพื่อเพื่อคำนึงถึงความจำเป็นของพี่น้องประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
อุดมการณ์อาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ครับ
สัจจวาจาก็อาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญตอนนี้เทียบเท่ากับความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนที่เขาอ้างกันเพราะฉะนั้นแบบอันนี้เราก็เราเราก็ไม่รู้นะว่าว่าว่าจะเอายังไงนะฮะ
อืม
คือเพราะฉะนั้นอันนี้พูดถึงสวเองก็เหมือนกันบอกจะโหวตไม่โหวตโหวตไม่โหวตนะฮะแต่ว่าผมคิดว่า
ครับ
เป็นไปได้มากที่ ที่ ถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ก็อาจจะไม่ได้เสียงสวนะครับ
ครับ อืม อืม ๆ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  เอางี้ ผมถามอาจารย์ต่ออีกนิดหนึ่ง ไม่รู้ละเอียดไปหรือเปล่า คือมันมีคนคิดไปถึงว่ามันเป็นสมการที่ ไม่มีก้าวไกล แต่เพื่อไม่ให้เพื่อไทยเนี่ยผิดคำพูด ก็คือไม่มีพลังประชารัฐด้วย แล้วก็ไม่มีรวมไทยสร้างชาติด้วย แต่มีที่เหลือหมดเลย มันก็เกิน สองร้อยห้าสิบ อาจารย์พอจะเห็นสมการนี้เป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
จริงๆถามเป็นไปได้ไหมมันคงเป็นไปได้ในลักษณะที่เปราะบางมากๆนะครับคือ คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้บังคับให้รวบรวมเสียงเยอะขนาดนี้อย่าลืมนะครับว่ามันทำให้พอหลังจากการโหวตนายกไปแล้วเนี่ยเราจะได้พรรครัฐบาลซึ่งมีเสียงข้างมากมหาศาลชนิดที่
ครับ อืม
ไม่มีฝ่ายค้านเหลืออยู่ในสภาล่างเลยในสภาผู้แทนราษฎรเลย
อืมอือๆ
ซึ่งซึ่งสภาพอย่างเงี้ยมันก็คือสภาพคุณทักษิณสองถ้าใครจำได้นะที่ที่ที่ตอนนั้นชนะแต่ตอนนั้นเป็นชนะพรรคเดียวนะครับอันนี้คือการการการจับมือกับพรรคร่วมทั้งหมดเนี่ยคืออันนี้มันก็จะกลายเป็นวิกฤตการเมืองแบบหนึ่งเหมือนกันที่ที่เราก็ต้องระวังกันไว้นะฮะคือมันเป็นไปได้ที่ที่บอกว่าจะจับกันอย่างนี้ทั้งหมดหรืออีกซีนารีโอหนึ่งที่เราอย่าลืมก็คือไม่ไม่มีใครผิดคำพูดทั้งนั้นแหละแต่พรรคก้าวไกลถูกยุบ
ๆ อา ๆ ครับ อืม ครับ
มันก็ออกจากเกมไปโดยปริยายถูกไหมครับ
<laughs> โอ้
คือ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 อันนี้ผมคิดว่าที่เราเถียงกันทั้งหมดเนี่ยการเมืองเรามันยังไม่พีคจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคือคือถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคมันก็จะกลายเป็นวิกฤตแบบนึงถ้าศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตให้ก้าวไกลไปต่อมันก็จะเปิดทางให้ประเทศออกจากวิกฤตนี้ทีนี้จุดเนี้ยเราไม่มีทางรู้จริงๆว่ามันจะมาเมื่อไหร่คือกระบวนการในรัฐสภาเนี่ยเรายังเห็นมันยังมีความโปร่งใสระดับหนึ่งถูกไหมครับมันมีการแถลงข่าวทุกวันว่าสวว่ายังไงพรรคร่วมไปคุยกันมีวิปคุยกันประสานงานอะไรกันแต่ว่า
โอ้ ครับ
ศาลเนี่ยเป็นตัวเล่นที่ในการเมืองนะครับไม่มีความโปร่งใสเลยคือเราไม่มีทางรู้ว่าวันไหนอยู่ๆศาลจะบอกอันนี้
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
เพราะเพราะหลายครั้งเราจะเห็นว่าคำวินิจฉัยสำคัญเนี่ยศาลตัดกระบวนพิจารณาออกเช่นไม่ตัดพยานไม่ไม่รับฟังบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานครบแล้วมีคำวินิจฉัยเลยอันนี้อยู่ๆมันเกิดขึ้นได้อย่างฉับพลันคืออาจจะมีเวลารู้ล่วงหน้าแค่ไม่กี่วันหรือสัปดาห์เป็นหลักสัปดาห์ไม่ใช่หลักเดือนอันนี้มันก็เป็นเป็นปัจจัยที่เรามองข้ามไม่ได้นะครับ
อือ ๆๆ ครับ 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 ๆ อาจารย์งั้นผมดึง ดึงกลับมานิดหนึ่งแล้วกัน สมมุติว่า เอ่อ ก้าวไกลไม่ถูกยุบเนี่ยฮะ ไม่ ไม่ไปถึงขนาดนั้น ไม่ได้โดนยุบพรรค แล้วในสมการของรัฐบาลเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ ก้าวไกลอยู่ไม่ได้ ต้องไปเป็นฝ่ายค้านจริงๆ อาจารย์ปิยบุตรก็ ก็ ก็พูดเอาไว้เหมือนกันว่า ท้ายที่สุดก็มาเป็นฝ่ายค้านก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะ ก้าวไกลเพื่อไทยต้องแยกกัน อาจารย์คิดว่า ใครพูดสวยสุดฮะ หรือพูดพร้อมกันหรือยังไงดีฮะ
มันมันไม่มีสวยนะครับถ้าถึงระดับนั้นเนี่ยคือ
อืม
คือ ออกยังไงก็ก็แย่พูดจริงๆนะก้าวไกลเนี่ยก็มีข้อจำกัดเรื่อง
อืม
เรื่องไอ้นี่ครับเรื่องคือกองเชียร์คือมีสิบสี่ล้านเสียงเนี่ย คือกองเชียร์ใหญ่ขนาดนี้มันมีทั้งฝั่งที่อยากให้สู้ไปเป็นฝ่ายค้านเลยนะครับกับฝั่งที่บอกกำขี้ดีกว่ากำตดก็คือ ไปเป็นพรรคร่วมเหอะไปเป็น
เออ ๆ ๆใช่ อืม
จะได้เก้าอี้สักห้าเก้าอี้เจ็ดเก้าอี้ก็ยังดีนะครับคือคือคือกองเชียร์ใหญ่เนี่ยมันต้องเข้าใจว่าเสียงเชียร์นี่มันเซ็งแซ่ไปหมดจน
เออ
จนไม่รู้จะตัดสินใจยังไงให้ถูกนะครับ
ครับ
ในขณะที่เพราะฉะนั้นตัดสินใจยังไงเนี่ยก็มีกองเชียร์ผิดหวัง ส่วน
อืม
ส่วน เพื่อไทยเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายพูดก็ ก็ก็เสียเพื่อไทยเหมือนกันนะครับก็
อือ ๆ ๆ
ก็น่าก็ก็ต้องเห็นใจเขาว่าว่าคนมองคือคนมองแบบติดลบอยู่แล้วถ้าไปพูดปุ๊บเนี่ยโอ้โหเข้าทางที่คนเขาอะไร
กระหน่ำเลย
จินตนาการกันว่ามีมีดีลมีอะไรจะหักหลังกันกลายเป็นเสียไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เห็นใจเขานะเพราะฉะนั้นถ้าถึงจุดนั้นจริงๆไม่มีใครไม่มีสวยนะไม่มีสวยคือก็เป็นไปได้ว่าเป็นไปได้ว่าก้าวไกลคงด้วยด้วยด้วยลักษณะของ
เออ อือ ๆๆ <chuckles>
ผมผมคิดว่าด้วย ดี เอ็น เอ พรรคด้วยนิสัยพรรคนี้คง
ครับ
คงเป็นฝ่ายพูดเองนะฮะแต่ถามว่าสวยไหมไม่มีสวยนะ
อืม ครับครับ
เสียกันทั้งหมด
โอเคครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวไว้หลังจากมีการโหวตนายก ซึ่งมีหรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าพูดว่ามีการประชุมรัฐสภาพรุ่งนี้แล้วกัน หลังประชุมพรุ่งนี้ผ่านพ้นไปเนี่ยคงมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์เพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน วันนี้ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับที่มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
นะครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ